สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคน มื้อนี้ยายสมกับ มากับความเศร้าอีกแล้ว เพราะว่ามีผู้เฒ่าอยู่ในบ้าน เพิ่นเสีย เสียเมื่อวานนี้ช่วง หกโมงแลง เสียญ้อนอิหยังวะติ เมื่อวานลมแรงคักพี่น้องเอ้ย เทิงลมเทิงฝน ช่วงหกโมงแลงนี่ล่ะ หกโมงแลงไปหาหกโมงแลงครึ่งนี่ล่ะ แบบ ต้นไม้ ลมพัดต้นไม้หลูบเบิดเลยพี่น้อง ถ้าแม่นบ้านยายสมเป็นสองชั้นนี่ก็คือสิไปเบิด บัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นตกใจ เพิ่นตกใจเพิ่นหัวใจวายไปเลยแหมพี่น้อง เพิ่นตกใจลมแรงคักหลายนะ ผู้เฒ่าเสียอีกแล้ว เพิ่นก็เอาออกไปไว้วัด ก็มื้อแลงพู้นล่ะ จั่งค่อยสิไปช่วยเพิ่น สาม สามศพเรียงกันแล้ว อ่า หนึ่ง สอง สาม ยังบ่ได้ตักบาตร ยังบ่ได้ตักบาตร พ่อใหญ่คุณตา คุณตาเหรียญมื้อวานนี้ก็ เอ่อ ประชุมเพลิงมื้อวานนี้เนาะ บ่ทันได้ตักบาตร เอ่อ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่บางชื่อเพิ่น เพิ่นตกใจลมแรงคักหลายมื้อวานนี้ เพิ่นหัวใจ หัวใจล้มเหลว หัวใจวายเนาะ เพิ่นย้านเนาะ ผู้เฒ่าย้านลมเนาะ เพิ่นก็อายุหลายแล้วล่ะ ประมาณเกือบเจ็ดสิบรึจั่งใดวะ ประมาณนี้ล่ะเนาะ เจ็ดสิบกว่านี่ล่ะ ประมาณเจ็ดสิบห้า เพราะว่าพี่สาวเพิ่นก็แปด แปดสิบกว่าแล้วเนาะ แปด แปดสิบห้า พี่สาวเพิ่นแปดสิบห้า ตอนนี้ฝนก็ตกรินอยู่ตอนนี้ เมื่อวานนี้ลม ลมบักคักหนึ่ง โรงอาหารโรงเรียนโพนทองอยู่สีดา ต้นไม้ใหญ่ล้ม ล้มใส่โรงอาหารเลย หกโมงแลงครึ่งมื้อวานนี้ ต้นไม้ใหญ่ล้มเลยนะพี่น้อง คิดเบิ่งว่าลมสิแรงคักขนาดใด หลังคานี่ให้ว่า บูบี้หมดเลยอะ นึกสภาพว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันที่เด็กน้อย เอ่อ ไปกินอาหารอยู่โรงอาหารเนาะ อยู่โรงเรียนน่ะ ก็จิเกิดความโศกเศร้าเสียใจอีกหลาย หลายศพอยู่ แต่บังเอิญโชคดี ที่มันเป็นเวลาโรงเรียนเลิกแล้ว แล้วก็ค่ำ ลมมันจั่งใด ลม ลมคักลมแน่อีหลีเดะพี่น้อง อยู่ไสลมแหน่มื้อวานเนี่ย สีดานี่อยู่ห่างบ้านยายสมสิบห้าโลหนึ่งเดะ บ้าน ทางบ้าน ทางไปบ้านลุงคำหล้าล่ะ ลมจนว่ายืนตาค้างเลยเมื่อวานนี่ ยายส้มไปหาข้าวให้พ่อใหญ่กินอยู่บ้านอยู่เรือนหลาน แนมออกมานี่ ต้นไม้นี่ให้ว่าลูบไปนำกันเบิดเลยแบบมันลมแรงคักหลายเนาะมันสิไปแบบจั่งซี้เลยเหมือน เหมือนลมพัดต้นข้าวเอนน่ะ เอนไปลูบไปโอ๊ยพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นก็ได้เห็น ลมแรงอีหลีจนผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเลาตกใจ ตกใจแล้วก็ <gasps> ไปเลยจั่งซี้เลยแหมพี่น้อง เพิ่นย้านลมเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นย้านลม อันเพิ่นอยู่บ้านผู้เดียว อยู่บ้านผู้เดียวแล้วมันเกิดลมเนาะ อั่น ญาติพี่น้องก็พากันอยู่วัดเพราะว่าเป็น เป็นงาน อั่น ขาวดำบ้านเพิ่นนั่นล่ะ พ่อดองเพิ่น พ่อดองเพิ่นเสีย หมู่เราก็ไปอยู่วัดกันเบิด บัดนี้มันก็ลม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลมมาแรงแรงนี่เจ้าบ่จักคำว่าสิไปอยู่หม้องจั่งใดซั้นเดะ เฮ็ดหยังบ่ถูกเลย จักสิเริ่มต้นหม้องใดดี ลมแรงคักหลายนะ สิไป ไปเก็บไปเมี้ยนหม้องใดก่อนจั่งซี้นะพี่น้อง มันมาแบบเราบ่ทันได้ตั้งตัวเลย มันก็ลมวืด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 มาโลดเนาะ พ่อใหญ่มาตัดหญ้าเดินบ้านให้เมื่อวานนี้ก็หอบหญ้าช่วยเลาบ่พอคาวก็ลมตึ้งตึ้งมา โอ้ คักอีหลี ย้าน บ่แม่นหยังดอก ย้านลม คันตกก็ตกซื่อซื่อก็บ่เป็นหยัง เทิงอั่น เทิงอั่นตกใจนำซุมอั่น เขมรมันยิงไทยเมื่อวานนี้ที่เป็นเซเว่นน่ะ โอ้ย บ่สนใจหาหมู่หาพวกเลยเมื่อวานนี้ข้อยสนใจแต่เบิ่งข่าวแต่อั่น เขมรไทยกัมพูชารบกันไปบอม ถอนรากถอนโคนมันโลดเนาะพี่น้องเนาะ มันจองหอง แล้วก็บ่รู้คุณข้าวคุณน้ำของไทย ไอ้พวกหมู่นี้ จัดการมันให้สิ้นซาก ก็ขอให้ทหารไทยอยู่รอดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ ก็คิดนำลูกๆหลานๆไปเป็นทหารอยู่ชายแดนพี่น้อง อืม ลุ้นระทึกเบิ่งแต่อยู่อันนี้ในโทรศัพท์ เบิ่งแล้วก็ สงสาร สงสารคนไทยที่เพิ่นนั่น ถูกปืนถูกลูกปืนนั่นน่ะ หดหู่ โชคดีที่เราอยู่ไกล แต่ก็คนอยู่ไกลๆน่ะเนาะ อยู่ไสแหน่ล่ะ อุบล สุรินทร์ ศรีเกษ แล้วก็อยู่ไสอีกนั่นล่ะ หว่างหั้นล่ะ เขาเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ ช่องเม็กนั่น ซุมที่ใกล้ๆชายแดนนั่นล่ะพี่น้อง ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทหารทุกนายขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกนายเด้อ สาธุ รั้วของชาติ ฝนมาลกปกเปกมาแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ฝากชมคลิปด้วยนะคะ